วันนี้จัดให้เป็นรถแต่งทรงหล่อท่อซิ่งแบบนิดๆนะคะ กับคันนี้เลย 1.9 LDA 4 ประตูปี 2022 จากคันนี้นะ ซื้อสด 539,000 ใครที่อยากจัดไฟแนนซ์ผ่อนได้ 7 ปี 84 งวด 9,000 บาทตลอดสัญญาสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวมาดูตัวรถเลยลูกค้า อันนี้เห็น ที่แรกก็คิดว่าฝาแท้จริง ๆ มันไม่ใช่นะ มันเป็นสติกเกอร์นะคะ ของโอสติกเกอร์นะลูกค้า นี่น็อตไม่มีการแกะเลยนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆนะ เปลี่ยนท่อมาอย่างเดียวนะคะ เบรกก็เป็น ABS นะตัวนี้ น็อตไม่เคยแกะหมด มาร์คช็อคตรงรุ่นหมดนะคะสำหรับคันนี้นะ อึบ นี่ หน้า LDA แต่งเขี้ยวมาเป็นสีม่วงด้วยนะคะ ไฟตาโปรเจคเตอร์ LED daylight ตัดหมอกไฟเลี้ยวมาเรียบร้อยแม็กเวล1ชุดโคตรหล่อ ปรับข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ มีคิ้วกันสาดให้ เลขไมล์ประมาณ 25,000ปรับไฟฟ้านะคะกุญแจรีโมทนะ พวงมาลัยก็multifunction หน้าจอ touch screen เกียร์ธรรมดา 6 speed นะคะ ภายในเบาะผ้า ด้านหน้าด้านหลังเบาะผ้าหมดเลยนะคะ แต่ว่าปรับไฟฟ้าหมดนะคะ เหมือนจะมี ที่รองเท้าเหรอพรม VIP แต่แบบไม่ได้เต็มชุดนะ เป็นแค่ที่รองพื้นเฉยๆท่อซิ่ง นี่ เปลี่ยนท่อมาแต่ไม่ได้remap นะ เปลี่ยนแค่ท่อเฉยๆนะคะกล้องมองหลังมาเรียบร้อยนะ LDA นะค้ำซี อ้าว อ้าว <laughs> อ่ะลูกค้าไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ช่างดูให้นะคะ มีการ headshot นิดหน่อยนะสำหรับคันนี้นะคะ ตอนแรกเปิดได้อยู่เลยนะ รีวิวคลิปยาวไปใครไปหาดูได้ที่รถมือ2 SCC Motor สระแก้วในช่อง YouTube มี 2 ช่องนะคะ อันนี้คลิปลูกค้าก็จะเห็น on air ในรถมือ2 SCC Motor ปราจีนนะคันนี้ก็สมุดคู่มือสมุดรับประกันอะไรอยู่ครบเลย สนใจนะ ฟรีจัดฟรีโอนภาษีพรบน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองแอร์นะคะ ประดับยนต์รับประกันให้ 7 ปี แล้วก็รับประกันหลังการขายสูงสุด 2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะ ใครที่สนใจนะคะ contact ติดต่อด้านล่างใต้คลิปกดแสดงเพิ่มเติมนะ เลือกทางเลือกโทรมาต่างจังหวัดทางเสียได้ถึงที่ส่งให้ฟรีถึงบ้านจ้า